ก็ก่อนที่จะไปเริ่มดูใน Game เนี่ยผมจะแนะนำในทางด้านของเซตไอเทมกันก่อนครับสำหรับเซตไอเทมของ Nakroth จะเป็นประมาณนี้ครับชิ้นแรกคือ Soul Reaver เพราะตัวของ Nakroth เนี่ยต้องใช้ damage จากการฟาร์มป่าซึ่ง Soul Reaver ค่อนข้างจะเหมาะนะครับแต่ว่าผมจะแนะนำสำหรับการออกของในลำดับของการออกของแต่ละชิ้นนะครับเริ่ม Game มาให้เราออกเป็น Hunter Knife หลังจากนั้นเนี่ยพอเราฟาร์มไปสักพักหนึ่งให้ออกเป็น Mister Stubby และในชิ้นที่สองเนี่ยนะก็เป็น Boots of Speed ก่อนและกลับมาออกดาบแดงก็คือ Soul Reaver นะครับแต่ถ้าหากว่าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถหนีได้จากเวลาที่เจอตัว ซี ซี คิดว่าตัวเองไม่พลิ้วพอเนี่ยก็แนะนำเป็นรองเท้ากัน ซี ซี ก่อนแล้วค่อยมาออก Soul Reaver ก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับชิ้นที่สามนะผมจะแนะนำเป็น Broken Spear เพราะตัวของ Nakroth เนี่ยเราเน้นล้วง carry เป็นหลักอยู่แล้ว Broken Spear จะได้ผลดีกว่าแต่ผมก็แนะนำนะครับถ้าหากว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขามีแท้งเยอะมี fighter กับแท้งที่มีค่าเกราะค่อนข้างจะสูงก็แนะนำเป็นมุรามาสะแต่ผมก็แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่เจอแท้งเยอะถ้าเจอแต่ตัวบางๆซะส่วนใหญ่เนี่ยออกเป็น Broken Spear จะดีสุดนะครับแล้วก็หากใครบางคนเนี่ยถ้าไม่ชอบ Broken Spear จะออกเป็น Spear of Longinus ก็ได้เพราะว่ามันลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างจะเหมาะกับ Nakroth ในระดับพอสมควรและมันให้ damage ที่เยอะกว่ามุรามาสะด้วยสำหรับไอเทมชิ้นที่สี่เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Omni Arm เป็นไอเทมประจำคู่ Nakroth มาตั้งแต่ patch ก่อนๆไม่กี่ patch ก่อนแล้วนะครับก็ตัวของ Omni Arm เนี่ยเพิ่ม stat ค่อนข้างจะหลายอย่างนะครับทั้งพลังโจมตีความเร็วโจมตีดูดเลือดลด cooldown พลังชีวิตและหลังจากใช้ skill ทำให้การโจมตีปกติครั้งต่อไปเนี่ยมันจะแรงขึ้นและ skill ติดตัวเนี่ยเมื่อทำการโจมตีปกติจะวิ่งเร็วขึ้นครับมันค่อนข้างจะเหมาะกับ Nakroth นะและชิ้นที่สี่เนี่ยมันไม่ตายตัวนะว่าจะเป็นดาบ Critical หรือว่าจะเป็นเฟเนทรูสแต่ส่วนตัวผมใช้ดาบ Critical เพราะว่าราคามันค่อนข้างถูกและหากเราห้อย rune Rage ไปเยอะๆเนี่ยมันก็มีโอกาสติด crit สูงนะครับดังนั้นผมจึงได้ใช้ดาบ Critical ก็ผมแนะนำเป็นดาบ Critical นะแต่หากใครเนี่ยไม่ชอบ Critical เพราะว่าดวงไม่ค่อยดีเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเป็นเฟเนทรูสแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ค่อยสนดวงเท่าไหร่ครับก็เอาเป็นดาบ Critical ไปและชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเกราะเกิด Blade of Eternity นั่นเองและหากเวลาที่เราใช้เกราะเกิดไปแล้วเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับมันจะ cooldown ถูกไหมให้เราขายเกราะเกิดแล้วก็ไปกดซื้อล่วงหน้าของทางด้านของ Death Sickle ไว้แล้วพอขายเกราะเกิดเนี่ยกดปิดหน้าร้านค้าแล้วกดซื้อ Death Sickle ต่อเพื่อที่เราจะสามารถอมตะต่อได้อีกเว็บหนึ่งครับและหาก Death Sickle หมดอีกเนี่ยนะแล้ว cooldown ทั้งสองอย่างเนี่ยให้เราขายออกไปซื้อเป็น Hercules แทนแต่ให้เซตเป็นเกราะเกิดเอาไว้เป็นอย่างได้นะครับถ้าเกิดว่าเกราะเกิดเนี่ยใช้ไปแล้วค่อยไปเอาอย่างอื่นแทน เอาละครับต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ rune ที่ควรจะใช้กันครับสำหรับผมเนี่ยไม่มี rune เลเวลสามเยอะนะเพราะงั้นผมเลยไม่สามารถห้อย Rage ไปสิบเม็ด Dragon Claw สิบเม็ดหรือ Spirit สิบเม็ดแบบคนอื่นได้นะครับแต่ว่าถ้าได้ผมแนะนำสำหรับคนที่มี rune ครบนะให้เราห้อยเป็น Rage Rage สามนะครับแล้วก็เป็น Onslaught อีกเจ็ดส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็น Spirit เจ็ด เอส River สามแล้วก็เป็น Dragon Claw สิบนะครับนี่คือส่วนของ rune ที่ Nakroth ควรจะใช้ก็เพื่อไม่เสียเวลาเราไปดูทางด้านของพลังแฝงกันต่อเลยดีกว่าสำหรับพลังแฝงที่ควรจะใช้นะครับสำหรับอันแรกเนี่ยให้เราแนะนำเป็นเลือดเด้งนะครับใช่ครับเลือดเด้งเพราะว่ามันใช้ได้ค่อนข้างทั้งเกมแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะใช้เป็นแข็งก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำเป็นเลือดเด้งจะดีกว่าเพราะมันคุ้มกว่านะครับและต่อมาก็เป็นในส่วนของ Gunslinger นะครับคือมันจะเพิ่มโบนัสพลังโจมตีเพิ่มพลังโจมตีให้นะครับหากว่าเราสามารถฆ่าหรือ assist ได้ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเหมาะกับ Nakroth เพราะว่ามันก็คือตำแหน่งของ jungle ก็ต้องได้ฆ่าบ่อยอยู่แล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของพลังแฝงหลักก็คือเป็นตายเกิดครับเพราะว่าตัวของ Nakroth เนี่ยถ้าหากว่าต้นเกมเราเผลอพลาดจนทำให้ตัวเองเนี่ยตายขึ้นมาเนี่ยนะก็ทำให้ตัวของเราเนี่ยเกิดตามเขาและเล่นยากสุดๆครับเพราะว่าตัวของ Nakroth เนี่ยมันต้องเกมนำมันถึงจะเล่นได้ Nakroth เนี่ยถ้าหากว่าเกมตามเนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับจะมีวิธีก็คือไปแยกดันแต่ถ้าหากว่าอีกฝั่งเนี่ยเขารู้เราจะแยกดันเนี่ยเขาก็คงไม่ปล่อยให้เราแยกดันได้ง่ายๆหรอกนะครับเพราะว่าตัวของ Nakroth เนี่ยข้อดีของมันคือการแยกดันถ้าหากว่าเราโดนสกัดการแยกดันเนี่ยก็ทำอะไรไม่ค่อยจะได้นะครับสมมติเราไปแยกดันแล้วโดน stomp เนี่ยก็ถือว่าแพ้ไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของพลังแฝงรองก็จะเป็นอันแรกนะครับเป็น Shadow Blade เพราะว่าตัวของ Nakroth เนี่ย skill เคลื่อนที่อยู่แล้วและ Shadow Blade เนี่ยจะสร้างโบนัสความเสียหายหลังจากการเคลื่อนที่ด้วย skill นะครับซึ่งก็เหมาะกับ Nakroth มากๆและอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Deadly Claw นะครับเพราะว่ามันจะให้พลังโจมตี สิบถึงสามสิบแปด ด้วยเป็นโบนัสพลังโจมตีนะครับก็เป็นพลังแฝงที่เหมาะกับ Nakroth และในส่วนของพลังแฝงเนี่ยเราก็ดูกันครบแล้วต่อไปเราจะไปดูทางด้านของในตัวเกมกันเลยเพื่อไม่เสียเวลาเอาละครับก็มาอยู่กันในเกมกันนะสำหรับ Nakroth ในตำแหน่งของ jungle ก็การเริ่มเกมมาเราก็จะไปฟาร์มที่ blue ก่อนครับโดยในช็อตของเกมนี้เนี่ยตอนที่ผมไปฟาร์มที่ blue เนี่ยผมจะบอกให้คลิกซิตเนี่ยทำการไปกันป่าไว้ให้หน่อยนะครับเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยจะมีแกร็กซึ่งปกติเนี่ยคนที่เล่นแกร็กใน rank สูงๆเนี่ยเขาก็มักจะมาป่วนป่าของเราในการดึง blue ใช่ครับมันจะดึง blue หรือดึง red ให้เราไม่สามารถฟาร์มได้ทำให้เราจำเป็นที่จะต้องคอยกันตัวของแกร็กเอาไว้ผมก็มาฟาร์ม blue ตามปกติฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มแบบเรื่อยๆนะครับยังไม่ต้องไป gank ใครฟาร์มไปเรื่อยๆผมกดเลือดเด้งไปก่อนเพราะว่าการเราฟาร์ม blue เนี่ยมันทำให้เลือดของเราเนี่ยลดไปพอสมควรนะครับกดเลือดเด้งไว้ให้เราเลือดเต็มตลอดเวลาเพราะว่ามันก็ cooldown แค่หกสิบวินะครับ หลังจากที่เราฟาร์ม blue เสร็จเราก็จะไล่ฟาร์มไปเรื่อยๆ ตอนนี้ทางฝั่งทีมเขาได้ first blood โดยที่ซานิสของผมเนี่ยพ่ายแพ้แก่อาเลนครับก็เป็นเรื่องค่อนข้างจะปกติ เพราะว่าตัวของอาเลนเนี่ยมันสามารถชนะได้ถ้าหากว่ามันได้แลกตีนะครับ มันชนะแทบทุกตัวในเกมนะ มันจะแพ้แค่ตัวเดียวก็คือฟลอเรนติโนมันก็ไม่แปลกที่ซานิสจะแพ้นะครับ แต่ซานิสก็ไม่ใช่ว่าเป็นตัวที่จะไร้ประโยชน์ทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวของซานิสเนี่ยเขาจะนำมาเล่นป่าหรือไม่ก็ใช้ในการแก้ทางตัวของยีน่านะครับ เพราะว่าตัวของซานิสเนี่ยจะมี damage ที่มากพอจะสามารถเอาชนะยีน่าได้ก่อนที่ยีน่าจะทำการใบ้เรา ผมไปฟาร์ม red ฟาร์ม red เราจะยังไม่ออกไป gank ไปไหนจนกว่าฟาร์ม red เสร็จครับในจังหวะนี้เอเซนก้าเขามาป่วนป่าเราแต่ว่าเราก็ยังไม่สนใจ จังหวะนี้เราปล่อยไปก่อนครับยังไม่ต้องเข้าไปเราปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน แล้วพอเพื่อนมาเนี่ยเราค่อยเข้าตามนะครับ ในจังหวะนี้เนี่ยผมกด ulti ใส่เลยก็ฆ่าเอสก้าได้เป็น kill ที่หนึ่งของทีมนะครับ ทางด้านของอาเรนเนี่ยเขาหนีไปแล้วก็ปล่อยไปก่อน จังหวะนี้จริงๆก็ตามทันนะ แต่จังหวะเมื่อกี้ที่ผมไม่ตามไปเพราะว่ากดผิดครับกดพลาดคือ skill หนึ่งเนี่ยผมลากไม่สุดครับก็เลยทำให้กดตามไปไม่ทัน แล้วก็มาฟาร์มอุปกรณ์เล็กไปฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มอุปกรณ์เล็กไปเรื่อยๆจังหวะนี้เราไปแย่ง blue เขาได้เพราะว่าทางป่าของฝั่งเขาก็คืออยู่ตรงเลนมังกรนะครับ ก็เราปล่อยเลนมังกรไปก่อน ตัวของ Nakroth เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไป gank ตลอดเวลาก็ได้นะครับ ตัวของมันเนี่ยเป็นตัวที่เน้นแยกดันเป็นหลักและหากใครเนี่ยกลัวที่จะโดนในการโดนด่าจากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราปิดแชทครับเพราะว่าตัวของ Nakroth เราไม่จำเป็นต้องไปสนใครครับมันเป็นตัวที่เราต้องเล่นเห็นแก่ตัวใช่ครับต้องเล่นเห็นแก่ตัวมันถึงจะแบกทีมได้ ตัวของ Nakroth เป็นตัวที่มีดีที่แยกดันถ้าหากว่าเราแต่ไปสนคำพูดของคนอื่นว่ามันจะต้องมา gank บ้างมาช่วยเพื่อนบ้างมันไม่จำเป็นเลยครับ เจอพวกแบบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เราปิดแชทจังหวะนี้ทางลิงเข้ามาแย่ง blue ของเราคืนครับเราก็ปล่อยไปก่อนเพราะว่าตัวของเราเนี่ยต้นเกมมันก็จะต้นหรือจะ late นะตัวของเราถ้าจะให้บวกกับลิงตรงๆเนี่ยมันก็ยากพอสมควรนะครับตัวของ Nakroth มันไม่ใช่ตัวที่ค่อนข้างจะบวกเก่งนักแต่ถ้าหากว่าเรา step ดีๆกะจังหวะตอนเข้าหายตัวถูกก็พอจะสู้กับลิงได้ครับฟาร์ม red ไปเรื่อยๆเราได้ red ไปแล้วนะครับจังหวะนี้เราจะดู map ก่อนเรา gank ได้ไหมก็น่าจะได้นะจังหวะนี้น่าจะ gank ได้แต่ว่าเพื่อนฆ่าแวร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มาหาเอเซนก้าเขามีแกร็กกับเอเซนก้ามานะครับทีมยังไม่เข้าป้อมเพราะงั้นให้เราถอยไปก่อนอาเลนมาเราก็รีบถอยนะครับเพราะว่าตัวของเรามันสู้อาเลนไม่ได้อยู่แล้วจังหวะนี้เข้าได้นะครับให้เราเข้าไปได้นะครับจังหวะเนี้ย เดี๋ยวผมจะรออาเลนลง ulti เสร็จหลังจากนั้นก็จะกดเข้าไปแล้วก็รัว ulti ใส่เขานะครับ แล้วก็ให้ซานิสได้ kill อาเลนไปยอดเยี่ยม ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของแกร็กผมกดใช้ Punish ในการฆ่าแกร็กนะครับ ก็คุ้มกันอยู่นะ คือส่วนของ Punish เนี่ย พอเริ่มมีของแล้วเนี่ย เราฟาร์มโดยที่แทบไม่ต้องใช้ Punish แรกๆเพราะงั้นใช้ในการฆ่าแกร็กไปก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมเวลเจ็ดแล้วเอสก้ากับแวนเวลแปด เราดักตรงพุ่มก่อน เหมือนว่าเขาจะไม่บา มีแกร็กด้วยครับ เราไปช่วยลิงกันก่อนนะครับ ลิง ช่วยทางด้าน เออไม่ใช่ช่วยลิงสิ ต้องไปฆ่าลิงกันก่อนครับ แต่จังหวะนี้ผมพลาดครับ โดดข้ามกำแพงไม่ติด รีบหนีก่อน รีบหนีก่อน ผมกาง ulti ไว้เลยครับ ไม่ให้เขากล้าเข้ามา warp กับบอครับ warp กับบอ จังหวะนี้เนี่ย เทลเนี่ยไม่สามารถหนึ่งต่อสองได้แล้วครับ ต้องมีคนไปช่วย แต่ว่าจะทันหรือเปล่า โอเคครับ ไม่ทัน เพื่อนไปช่วยไม่ทันนะครับ เราจะอ้อมไปทางป่าแทน เราไม่ได้เข้าตรงๆนะครับ เพราะว่าการเข้าตรงๆเนี่ย ตัวของเรามันค่อนข้างจะเปราะ แล้วมันก็เบากว่าฝั่งนู้นนะครับ ทั้งอาเลนแล้วก็ลิงเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าเข้าตรงๆ ถ้าเจอพวกนี้นะครับ เข้าหาแกร็กได้แล้วก็เข้านะครับ สู้แกร็กได้ก็สู้ แล้วก็ได้ฆ่าครับ เป็นคิวสามของ Game นี้ครับ ผมก็ได้ ultimate ที่เรียบร้อยแล้ว ก็ฟาร์มนกไป เพื่อใช้เป็นการเปิด map ครับ เราดักอาเลนไว้ แต่ดูเหมือนเขาว่าไม่มา เราก็กลับไปฟาร์มต่อตามปกติครับ อาเลนไปกลางครับ เราตามไป ตอนนี้เราจะปล่อยเรดไปก่อนครับ เพราะว่าตัวของเราต้องไป gank gank เพื่อฆ่าให้ได้ก่อนครับ ซึ่งก็ฆ่าได้นะครับ เป็นการ last shot ที่สุดยอดมาก จังหวะนี้เรากลับไปได้ก็กลับนะครับ ก็เป็นการกลับแบบนี้นะครับ รอจังหวะลิงก่อน รอให้เขาใช้ skill หมดแล้วเราค่อยเข้านะครับ แบบนี้ครับ คือตัวของเราเนี่ย ถ้าจะไปฟาดแลกตีตรงๆกับลิงเนี่ยมันฟาดไม่ได้นะครับ ในกรณีที่เราเกิดเท่ากันแบบนี้มันจะฟาดไม่ได้ เพราะว่าตัวของลิงเนี่ยมันมี critical ที่ค่อนข้างรุนแรง ตัวของ Nakroth มันบางเนี่ย มันจะโดนตีตายก่อนที่เทพจะได้ทำทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ จังหวะนี้เราไปแยกดันเอา creep ก่อน คือตัวของ Nakroth เนี่ยมันเล่นแล้วต้องรวยนะครับ มันต้องเกิด ถ้าเราไม่เอา creep ไม่ได้นะครับ ตัวของ Nakroth จะไม่ใช่ต้องแย่ง creep เพื่อนเยอะๆนะครับ เพียงแค่ว่าถ้าเราแย่งมาแล้วเราต้องแบกให้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปแย่ง creep เพื่อนแล้วเราแบกไม่ได้นะ ต้องแบกให้ได้ มันก็จะคุ้มนะครับ ถ้าเราไปแย่ง creep เพื่อนแล้วแบกได้เนี่ย จังหวะนี้ผมกึ่งกักอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าควรจะเอา creep ดีไหม แต่สุดท้ายก็เลือกไปนะครับ เพราะจังหวะนี้ศัตรูเขายังไม่มาบน ผมก็แยกไปเอา creep ก่อน ตอนนี้เราถอยออกมาก่อนนะครับ เผื่อเขาเห็นตัวของเราใน minimap แล้ว เรากลับไป gank กับเพื่อนที่อยู่ตรงกลางถึงล่างนะครับ สิบเก้ามาเดียวๆแบบนี้ ได้ไหมได้ไหม โอเคครับน่าจะได้นะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้นะครับเราจะติดกำแพงเราพุ่งไปไหนไม่ได้ถ้าเกิดเราพุ่งไม่ถูกเราก็ฟาดจากระยะไกลได้ครับเพราะว่า skill สองของ Nakroth เนี่ยจะมีระยะตีที่ค่อนข้างจะไกลนะครับจังหวะไหนที่เราเห็นว่าติดกำแพงเราฟาดไปเลยครับเพราะยังไงก็โดนมันไกลนะครับถ้าไม่ได้ห่างมากจนเกินไประยะของ skill ของ Nakroth มันจะโกงตรงนี้ครับคือ skill ของมันค่อนข้างไกลจังหวะนี้อาเลนเขาเลือดเหลือแค่สองหลอดเนี่ยเราจะตามไปหานะครับ แต่พอมาอาเลนเขาก็ไป เคลียร์ creep ก่อนครับเคลียร์ creep จังหวะนี้แย่ง creep ของทิวเลนไปก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็ยังไม่มาเคลียร์ creep เราก็แย่งไปก่อนเลยนะครับ เราทำการนำ creep มาเลย เพราะตัวของ Nakroth ตามที่ผมบอกครับมันต้องเล่นให้รวยถ้ามันไม่รวยมันก็สู้ใครไม่ได้นะครับ คือ Nakroth เนี่ยไม่ใช่ตัวที่เราจะไปยืนบวกยืน fight กับใครได้นะครับตัวของมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันรวยเพราะมันมีข้อดีตรงแยกดันมันสามารถที่จะแยกดันเก็บ object ต่างๆได้เช่นลิงเอ้ยไม่ใช่เช่น คิงคองเช่นมังกรหรืออะไรพวกนี้นะครับมันสามารถเก็บได้มันแยกดันได้ แล้วมันก็สามารถแยกดันเก็บป้อมได้เยอะด้วยครับ ตัวของ Nakroth ไม่ใช่ตัวที่เราจะเอาไปยืนบวกได้แบบซานิสนะครับแบบเข้าไปฟาดโบบาโบบาแล้วก็บวกต่อมันทำไม่ได้นะครับตัวของ Nakroth มันต้องรีบเข้ารีบออก นี่ก็เป็นวิธีแนะนำในการเล่น Nakroth ที่ดีนะครับ ติดพีพันเจ็ดครับในช่วงกลางเกมก็พอไหวอยู่นะครับ เราเอา blue เสร็จเรายังไม่ต้องไป เอา creep ป่าเล็กก็ได้ครับเราไปเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep เลนกลางเพราะว่าเพื่อนยังไม่มาแต่วันนี้เราดู minimap ถ้าเราเห็นว่าเราจะฆ่าเขาได้เราลงไปครับลงไป แต่ดูเหมือนจะไม่ต้องนะครับเพราะว่าในช็อตนี้เนี่ยเทลเขาก็ สามารถ kill อาร์เลนได้ง่ายๆเลยเพราะว่ามีเพื่อนกันอยู่สามคนนะครับ เรามาเอา red ก่อน เอา red เสร็จเราไปเคลียร์ creep เลนกลางนะครับ เราได้เงินมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งสิบเก้านะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเก้า หนึ่งร้อยสิบเก้าใช่ครับหนึ่งร้อยสิบเก้าจังหวะนี้เรามาเอามังกรก่อนครับเพราะว่า จังหวะนี้ก็เก้านาทีแล้วเราเอามังกรตอนนี้ก็ได้เงินค่อนข้างจะเยอะครับลิงเขากะจะไปแย่งแต่ก็แย่งไม่ทันนะครับ โชคดีที่เพื่อนมา gank ทันนะครับถ้าจังหวะเมื่อกี้ไม่มีเพื่อนมา gank ผมก็ไม่รอดแล้วนะเพราะว่าตัวของผมเนี่ยค่อนข้างจะสู้ลิงไม่ได้ ถ้าโดนเขาฟาดตายก่อนที่จะได้ combo เนี่ยผมมั่นใจว่าผมจะแพ้นะครับแต่ว่า ก็ผมเกิดกว่าก็เลยยังไม่โดนฟาดตายในทีเดียว ตรง Nakroth นะครับไม่จำเป็นต้องไปรวมครับจังหวะนี้เขาไปบนใช่ไหมครับเราแยกมากลาง โอ้จังหวะนี้ผมว่าจะตัดสินใจผิดเล็กน้อยนะครับเพราะว่าทางเพื่อนเนี่ยเขาตายกันหมดเลย ถือเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างผิดนะครับผมกะจะแยกมาเพื่อล้วงทางแวนที่มาเดี่ยวๆแต่เหมือนว่าจะไม่ทันนะครับแวนเขารู้ตัวเลยหนีไปก่อน ตอนนี้เหลือทิวเลนรอดอยู่คนเดียวเราฟาร์มไปครับฟาร์มฟาร์มปกติไป ฟาร์มไปเรื่อยๆเอามังกรเล็ก ฟาร์มครับฟาร์ม เคลียร์ creep เอาตังตัว Nakroth ต้องรวยตลอดเวลาครับห้ามจนเด็ดขาดถ้าจนเหมือนกับ Nakroth จะติดคำสาป Nakroth จะเล่นไม่ได้เลยครับถ้าจนเนี่ยจังหวะนี้เราเงินนำเขา สองพัน ก็ดีครับ เล่น Nakroth เราต้องรวยนะครับตอนนี้ผมบอกมันจนไม่ได้ ซานิสบอกให้เอา Dark Slayer ครับซึ่งจังหวะนี้ผมว่ายังไม่ควรจะดีกว่าเพราะว่าทางด้านของอีกฝ่ายเนี่ยเขาอยู่แถวเลนมาเทนเลน Slayer นะครับผมเลยคิดว่ายังไม่ควรที่เราจะไปเอา Dark ตอนนี้ ฟาร์มครับเอา red ไป เคลียร์ creep เอาตังเอาเงิน เอานะครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้เตรียมรวมบวก เตรียมรวมครับ ไปนะครับเราเข้าไปล้วงแวนเลย คือช็อตนี้เนี่ยไงเราก็ล้วงเขาได้นะครับโอ้ยผมกดผิดผมไปกดเปิดหน้าร้านค้า แย่ละอาเลนมาทำไงดีครับทำไงดี โอเคครับยังหนีได้ครับเพราะว่าตัวของ Nakroth เนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับว่า เราได้ฆ่านะครับแต่ว่า ก็ตายเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็พอได้นะครับก็ คือเราโดน shutdown ก็จริงแต่ว่ามันก็คุ้มกันอยู่นะครับ ลิงมาครับเราใช้ป้อมให้เป็นประโยชน์ใช้ป้อมให้เป็นประโยชน์ ป้อมตีแรงครับ patch นี้ตีแรงมากแรงแบบเวอร์วังเลย คือหลังจากที่เขาอัพ patch มาใหม่เนี่ยป้อมเนี่ยตีค่อนข้างจะแรงมากนะครับเพราะว่า ผมไม่แน่ใจด้วยเหตุผลอะไรนะครับอาจจะเพราะว่าเขาเห็นว่าคนเนี่ยชอบจะเข้ามาในเขตป้อมกันเยอะจึงทำให้ป้อมเนี่ยมันตีแรงขึ้นวันนี้เราเอา Dark นะครับเกมเรานำอยู่ เอา Dark เอา Dark ครับ ผมได้ Dark แล้วครับ สวัสดีให้เรารีบบุกเลยนะครับ แต่ผมขอมาดูดเลือดจาก creep ป่าพวกนี้ก่อนนะครับ creep ป่าดูดเลือดจาก creep ป่าใช่ครับมังกรเล็กก่อน คือในช่วง late เนี่ยจากการที่ผมเอา rune ดูดเลือดมาสามเม็ดเนี่ยทำให้ตัวของเราเนี่ย มันดูดเลือดได้ในช่วง late ตีแล้วเลือดเด้งสี่ร้อยเลือดเด้งสี่ร้อยซึ่งก็ถือว่าเยอะระดับพอสมควรครับจังหวะนี้ ผมมีก่อเกิดผมเลยกล้าเข้านะครับ เข้าเสร็จออกมาเดี๋ยวไม่ต้องเข้าไปบวกต่อนะครับรอก่อนรอจังหวะรอจังหวะ มาดูจังหวะ โอ้ แย่แล้วจังหวะนี้เกือบตายครับเกือบตาย เราปล่อย Dark ก่อนเลยนะครับจังหวะนี้ เราไม่ควรจะยื้อต่อแล้วเพราะว่า เรายังดันป้อมไปไม่ได้เราต้องรีบปล่อย Dark ก่อนที่มันจะหมดเวลานะครับ เอาคลิป คือในช่วงของ late game เนี่ย เราจะเห็นใช่ไหมครับว่า Nakroth เนี่ยมันตีติด crit สามพัน สามพัน คือนี่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้มี rune level สามเยอะนะครับ ก็มันก็จะติด crit ได้ประมาณนี้นะครับ ตีปกติ พันสองร้อย ติด crit ประมาณ สามพัน นะครับ สองพันสี่ร้อย สามพัน คือมันก็จริงนะครับที่ว่าตัวของ Nakroth เนี่ยโดน nerf ในทางด้านของ damage ไปค่อนข้างที่จะเยอะเลย เพราะว่าตัวของ Nakroth เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ในวิธีการแยกดันอยู่แล้ว เพราะงั้นถึง nerf damage ไปเนี่ยไม่ใช่ nerf damage สิครับ เป็นการ nerf ความเร็วโจมตีครับ คือความเร็วโจมตีต่อเลเวลของ Nakroth เนี่ย มันจะจากเมื่อก่อนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นต่อเลเวล สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ลดลงเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วความเร็วโจมตีหลังจากที่เราใช้ skill โดนความเร็วโจมตีจาก passive ติดตัวของ Nakroth เนี่ย ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ โจมตีได้เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะลดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวของ Nakroth เนี่ย damage มันมีความถี่ที่น้อยลงนะครับ ทำให้มันก็เบาลงอะแต่ว่ามันถามว่ามันแย่ลงไหมมันก็ไม่นะครับ ตัวของ Nakroth เนี่ยมันมีข้อดีตรงนี้อยู่แล้ว มันเป็นการแยกดันครับ มันไม่จำเป็นต้องไปฆ่า มันไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะแยะ มันเน้นแยกดัน คือตัวของมันเนี่ยไม่ต้องที่จะมี damage เยอะก็ได้ ขอแค่เราแยกดันได้ เก็บ object สำคัญสำคัญให้ครบ และรีบจบให้ได้ภายในเวลาก่อนช่วง late game เนี่ยตัวของ Nakroth ก็เก่งแล้วครับ ถึงแม้มันจะโดน nerf แต่มันก็ยังเก่งครับ ตัวของมันเก่งครับ มันไม่เคยที่จะเป็นตัวที่อ่อนเลยครับ จังหวะนี้ผมก็โดนฆ่าอีกรอบหนึ่งแล้ว ถือว่าผมพลาดนะครับจังหวะนี้ ผมเข้าไปพลาดเองครับ ซานิสแอบบ้าบวกเล็กน้อย คือผมแนะนำนะครับ จังหวะแบบนี้ถ้าหากว่าเราเห็นว่าเราเหลือรอดแค่ไม่กี่คนเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าบวกครับ ผมก็บอกเพื่อนแล้วว่าอย่าบวก เราแนะนำว่าอย่าบวกเด็ดขาดครับ เพราะว่าถ้าเราเหลือรอดกันน้อยเนี่ย มีโอกาสที่ถ้าเราเข้าไปแล้วตายกันหมดเดี๋ยวเขาจะสวนกลับมาได้ จังหวะนี้เรามาเอาลิงก่อน รีบเอาลิงให้ตายครับ โอเค ลิงหนีได้ เราถอยมาก่อน เออมาเคลียร์ creep ก่อนครับ เคลียร์ creep เคลียร์ creep แล้วเรารีบโยกไปเลนล่างเลยครับ ไป gank กับเพื่อน จังหวะนี้เราล้วงได้นะครับ เราล้วงได้ เพราะว่าเลือดของเขาเนี่ยเหลือค่อนข้างน้อยกัน ฟาดไปเลยครับ ฟาดไปเลย triple kill ครับ จังหวะนี้อาเลนมาเราหนีก่อน เรายังบวกตัวตัวกับอาเลนไม่ได้นะครับ เคลียร์ creep ครับ เราดูของกันก่อน ก่อนเกิด cooldown เสร็จแล้วผมจะเปลี่ยนเป็น Blade of Eternity นะครับ คือเกมนี้ค่อนข้างจะตึงมากนะครับ นี่ก็ยื้อประมาณ สิบห้า นาทีแล้ว จริงๆ Nakroth ผมแนะนำว่าไม่ควรจะยื้อขนาดนี้ครับ ตัวของ Nakroth เนี่ยมันจะเก่งคือต้นเกมกับกลางเกมนะครับ พอ late game แล้วตัวมันอะจะค่อนข้างบาง ทำให้มันล้วงใครไม่ค่อยตายแล้วมันก็จะหนีออกมาไม่ทันครับ ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่น Nakroth พยายามอย่ายื้อถึงขนาดนี้ ในตานี้ผมค่อนข้างจะพลาดครับที่เราไม่สามารถดันป้อมเขาได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผมไม่ได้แยกดันหนักด้วย คือปกติแล้วตัวของ Nakroth ต้องแยกดันไงครับ แต่ว่าในเกมเกมนี้เนี่ยผมไม่ได้แยกดันเยอะนัก ทำให้ผมยังไม่สามารถที่จะดันป้อมเขาได้สุดสักทางเลยครับ ตอนนี้ช็อตนี้เรามาเอามังกรก่อน เพื่อเอาไข่มังกรนะครับ เป็นช่วง late แล้ว Nakroth สู้ใครไม่ได้หรอก ควรจะหา buff จาก monster ป่าเยอะๆนะครับ ดังนั้นก็ต้องเอาไข่มังกรไปด้วยนะครับตีมังกรเสร็จแล้ว เราได้ไข่มังกรครับ Dark Blessing ช็อตนี้คือกรอกของเราหมดแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นเคียวมาตะแทน แล้วก็เราจะกดซื้อล่วงหน้าสำหรับทางด้านของ Hercules เอาไว้นะครับ ทางเพื่อนของเราซานิเนี่ยก็ทำการปล่อยมังกรไปเรียบร้อยแล้ว ช็อตนี้เรารออาเลนลงครับ รออาเลนแล้วก็ ช็อตนี้เรากด skill สองเข้าไปแล้วฟาดอาเลนตายได้ครับ ใช่ครับแบบนี้ช็อตนี้เรารู้ได้ไหม ไม่ได้ครับ ดีก่อนดีก่อน นี่ไปดันป้อมก่อนครับ ตอนนี้เขาก็ตายกันหมดทีแล้วครับ ก็จบกันแล้วสำหรับเกมนี้สำหรับเกมที่เราเล่น Nakroth ในตำแหน่งของ jungle ซึ่งหลายคนเนี่ยก็เป็นกังวลว่าตัวของมันเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งแล้ว มันไม่ค่อยชัวร์ถ้าจะเอามาลง rank เนี่ยผมบอกเลยครับว่าตัวของมันยังเก่งอยู่ มันยังเก่งมากๆเลยครับ มันยังไม่ได้หายไปไหนความเก่งของมันอะตัวของมันนะครับ มันอาจจะไม่ถึงกับติด meta แต่ถ้าเกิดว่าเราเกมนำตัวของมันจะเป็นตัวหนึ่งเป็นทางเลือกที่ดีมากๆ เพราะมันแยกดันได้ มันเก็บ object สำคัญได้ค่อนข้างดี เพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำว่าหากใครไม่รู้จะเล่นตัวไหนก็เล่น Nakroth นะครับ แต่ย้ำว่าต้องชำนาญ Nakroth เพราะว่าตัวของ Nakroth เนี่ยใช้ skill play ค่อนข้างสูง และเรามีความจำเป็นที่ต้องเล่นให้เกมนำให้ได้ ถ้าหากเราไม่มั่นใจว่าจะทำเกมนำได้เนี่ยผมไม่แนะนำใช้ Nakroth นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเกมนี้ เราก็ไปดูทางด้านของคะแนนกันเลยดีกว่าทำ damage ไปแค่สิบเก้า สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ คือ Nakroth ในช่วง late game จะสังเกตว่าผมแทบจะไม่ได้เข้าบวกเลย เพราะว่าตัวของมันเนี่ยบางและหายง่าย ผมจึงทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็จบกันไปแล้ว เพื่อไม่เสียเวลาก็มาจบคลิปนี้ดีกว่า แล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย เพื่อไม่ให้เสียเวลาและเพื่อไม่ให้เปลืองเวลาของทุกท่าน ผมจะขอทำการจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าหากใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถ request กันมาได้นะครับช่องผมจะรับทั้ง request การทำเกี่ยวกับ อาร์ โอ วี รวมถึงการลงคลิปไต่ rank เรื่อยๆแบบนี้ครับ หรือไม่ก็สอนเล่นตัวละครแบบครั้งนี้หรือครั้งก่อนที่สอนเล่นเฮลิคเตอร์ไปนะครับ ก็แต่ตอนนี้นะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้ว จบกันเลย